ความเชื่อหยั่งรากลึก จากคุณมาร์ค เค คาร์เตอร์ เมืองเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา พระคริสตธรรมคัมภีร์โคริซีบทที่สองข้อที่หกถึงข้อที่เจ็ด จงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์ และมั่นคงอยู่ในความเชื่อ ตามที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาแล้ว และจงบริบูรณ์โดยการขอบพระคุณ ที่รัฐเท็กซัสนี้ฤดูแล้งอากาศแห้งแล้งเป็นเวลานาน ต้นไม้หลายชนิดที่เติบโตได้ดีในฤดูใบไม้ผลิที่ชุ่มชื้น จะเหี่ยวแห้งและตายลงเพราะทนแล้งไม่ได้ แต่ก็มีบางต้นยังเติบโตได้เสมอไม่ว่าจะแล้งนานสักปานใด เพราะรากของพวกมันหยั่งรากลงถึงแหล่งน้ำใต้ดิน ทำให้ทนความแห้งแล้งที่สุดได้ ชีวิตของเราบ่อยครั้งก็เป็นเช่นนั้นด้วย ถ้าชีวิตอยู่ดีกินดีบ่อยคราวจะทำให้เราลืมไปว่าพระเจ้าทรงทำเพื่อเรามากเพียงใด แต่เมื่อประสบปัญหามากจนทำให้ชีวิตของเราแห้งแล้ง จนความเชื่อถูกทดสอบอย่างแรง ถ้าความเชื่อในพระเจ้าของเราตื้นเขิน พอเกิดความทุกข์เข็ญใจ ความเชื่อของเราก็ไม่เติบโต แต่ถ้าเราหยั่งรากลึกในความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้ว เราจะทนปัญหาใดๆในโลกที่เกิดขึ้นกับเราได้ เพราะมีความเชื่อเช่นนี้เราจึงรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยเสมอแม้ในยามที่เราพบสถานการณ์สุดเลวร้าย แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น น้ำแห่งชีวิตของพระเจ้ายังไหลลึกอยู่ไม่รู้จักแห้งเหือด ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์สูงสุด เมื่อใดที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอ่อนแอ ขอโปรดช่วยให้มีความเชื่อ และพึ่งพลังความเข้มแข็งของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิด ถ้าอยู่กับพระเจ้าแล้วบางครั้ง เมื่อถึงจุดตกต่ำที่สุดในชีวิต ก็สามารถเปลี่ยนเป็นจุดแข็งแกร่งที่สุดได้ เป้าหมายของการอธิษฐาน ผู้ที่กำลังเผชิญกับภาวะวิกฤต